ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty นะครับได้มาทำการเปิดนะครับในซีซั่นนี้นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงทำให้ผ่านแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่านะครับทีมซ่าท้าแซบนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยได้ทำการเปิดมาเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆมาตรงหน้านี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆกดคำว่าไปครับ นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาสู่หน้านี้เนี่ยนะครับทางตัวเกมนะครับเขาจะให้เราทำการเลือกทีมนะครับที่เราต้องการจะอยู่นั่นก็คือระหว่างทีมสีชมพูกับทีมสีน้ำเงินนะครับทีมสีชมพูเนี่ยเราเรียกว่าทีมซ่านะครับส่วนทีมสีน้ำเงินเนี่ยเราเรียกว่าทีมแซบนั่นนั่นเองนะครับ เขาจะให้เราเขาจะให้ผู้เล่นนะครับทำการเลือกทีมที่เราต้องการจะอยู่นั่นเองนะครับให้เราทำการเลือกทีมที่เราชอบนะครับมาหนึ่งทีมนะครับหลังจากหลังจากที่เราทำการเลือกทีมแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับจนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมนั่นเอง นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวภายในกิจกรรมนะครับที่ผมจะมาอธิบายแล้วก็มาสอนเล่นกันในวันนี้นี่เอง นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของระยะเวลาในการทำกิจกรรมกันก่อนนะครับสำหรับระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับทีมซ่าท้าแซบนั้นเนี่ยเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง นะครับ อันนี้คือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆครับให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสีชมพูและฝ่ายสีน้ำเงินนะครับพยายามยึดโซนในแต่ละโซนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซน A โซน B โซน C โซน D โซน E แล้วก็โซน F เนี่ยมาเป็นของเรานะครับให้ได้มากที่สุดมาเป็นของฝ่ายเราให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งการยึดแต่ละโซนเนี่ย นะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับจะมีเวลาทั้งหมดนะครับด้วยกันสามวันด้วยกันนะครับเพื่อทำการยึดโซนนะครับแต่ละโซนเนี่ยให้มาเป็น โซนของเรานะครับ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าโซนนี้เป็นของเราแล้วนะครับแถบด้านล่างตรงนี้ครับเขาจะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์อยู่ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังทำการแข่งขันในส่วนของโซน A นะครับซึ่งจะปิดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือก็หรือประมาณวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ นะครับสำหรับโซน A เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ตอนนี้โซน A เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการยึดพื้นที่หรือว่าในการครองพื้นที่เนี่ยทีมสีชมพูเนี่ยได้เปรียบทีมสีน้ำเงินอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าพอเวลาที่ครบสามวันแล้ว ถ้าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของทีมสีชมพูมากกว่าทีมสีน้ำเงินเนี่ยทีมสีชมพูเนี่ยก็จะสามารถยึดครองโซน A ไปได้สำเร็จนั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ วิธีการดูว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ยึดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเนี่ย ให้ทีมเราเนี่ยครับ สามารถยึดโซนในแต่ละโซนเนี่ย มันเป็นของเราให้ได้มากที่สุด แล้วท้ายที่สุดนะครับ เมื่อ เมื่อจบกิจกรรมหรือว่าจบภารกิจนะครับ ถ้าทีมไหนยึดโซน แต่ละโซนเนี่ยมาให้อยู่ในทีมของตัวเองเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีมนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นนะสำหรับวิธีการดูความคืบหน้านะครับว่าเราจะช่วยทีมได้ยังไงนะครับ ให้ทีมของเราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับ มีด้วยกันหลายวิธีครับหนึ่งนะครับ เก็บโทเค็นโซนนะครับ เก็บโทเค็นโซน เก็บโทเค็นโซนก็คือไอ้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ A B C D E F เนี่ยครับ ให้เราทำการเก็บแล้วนำไปสุ่มนะครับ สุ่ม สุ่มอะไรนะครับ สุ่มตรงนี้ครับ สุ่มเพื่อทำการเปิดของรางวัลนั่นเองนะครับ สุ่มเพื่อทำการเปิดของรางวัลนั่นเอง ซึ่งการหมุนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีโทเค็นโซนเนี่ยอย่างน้อยสามชิ้นต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ อย่างน้อยสามชิ้นต่อการสุ่มหนึ่งครั้ง เราถึงจะสามารถเปิดลุ้นรับรางวัลได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการทำภารกิจรายวันและภารกิจ login รวมไปถึงเข้าเล่นในด่านของ Multiplayer และ Battle Royale นะครับ เพื่อทำให้การยึดพื้นที่ของแต่ละทีมเนี่ยเกิดความคืบหน้านั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับทุกครั้งนะครับที่เราหมุนนะครับที่เราหมุนหรือเราเราทำการสุ่มตามครบจำนวนเนี่ยเราก็จะได้รับกล่องม่วงหรือว่ากล่องสีม่วงเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วสองครั้งถ้าผมสุ่มครบห้าครั้งเมื่อไหร่นะครับผมจะได้รับกล่องม่วงหนึ่งกล่องนะครับและถ้าเปิดครบสิบครั้งเมื่อไหร่นะครับผมก็จะได้รับกล่องม่วงอีกหนึ่งกล่องและถ้าผมเปิดครบสิบห้าครั้งนะครับผมก็จะได้รับกล่องม่วงเนี่ยอีกหนึ่งกล่องด้วยกัน นะครับ ซึ่งระยะเวลาในการรับกล่องม่วงของแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ให้เราทำการสุ่มนะครับ ถ้าเราสุ่มตามครบจำนวนที่เขากำหนดนะครับ เราก็จะได้รับกล่องม่วงเป็นของเพิ่มเติมเพื่อไปลุ้นรางวัลอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของโซนพิเศษ นะครับสำหรับโซนพิเศษเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตามที่เพจนะครับ Garena Call of Duty Mobile นะครับของที่เป็นทาง Official นะ เดี๋ยวผมจะขึ้น อ่า Facebook เขาไว้ให้นะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปติดตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับโซนพิเศษโซน เอส พี หนึ่ง เนี่ยซึ่งในวันนี้เขาจะมีการไลฟ์นะครับเขาจะมีการไลฟ์การแข่งขันนะครับอ่าการแข่งขันของทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมสีชมพูและทีมสีน้ำเงินนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูไลฟ์เพื่อเป็นการยึดพื้นที่ของแต่ละทีม นะครับ ให้ได้มากที่สุด นะครับ อันนี้ส่วนกิจกรรมของ เอส พี สอง และ เอส พี สาม เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตามที่เพจนะครับ Garena Call of Duty Mobile นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งว่าเขาจะให้เราทำกิจกรรมอะไรนั่นเอง ในส่วนนี้ผมเลยยังบอกเพื่อนๆไม่ได้ นะครับ อ้อลืมบอกไป ซึ่งในการทำการยึดโซนเนี่ยนะครับ การยึดโซนแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีเวลาทั้งหมดนะครับสามวันนะครับโซน A ก็สามวันโซน B ก็สามวันโซน C ก็สามวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเรา ทำภารกิจรายวันทำภารกิจ login หรือว่าลงเล่นอ่า multiplayer Battle Royale มากเท่าไหร่ รวมถึงการสุ่มนะครับเพื่อเปิดรับรางวัล ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยทีมของเราเนี่ยยึดพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งได้มากขึ้นด้วยนะครับ ได้เยอะขึ้นด้วย นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของของรางวัลกันบ้างนะครับ อ่าของของรางวัลอ่าเราไปดูที่ของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็คือสำหรับผู้ชนะนะครับ ก็จะได้รับเป็นอ่าในส่วนของตัวละครที่เป็น Ghost นะครับ Ghost Bundle นะครับ และทีมแพ้ก็จะได้รับ Ghost เหมือนกันนะครับ เป็น Ghost Bundle เหมือนกันนะครับ ก็สรุปผลแพ้ชนะนะครับก็คือถ้าทีมใดนะครับสามารถทำการยึดโซนนะครับในแต่ละโซนเนี่ยมาให้เป็นของทีมเรามากที่สุดนะครับ ทีมนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ